สวัสดีครับผมชื่อวิรัติรักเมืองครับทำงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับเมื่อก่อนนี้รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อยหายใจก็ไม่อิ่มครับกลางคืนนอนไม่หลับครับมันจะมาง่วงตอนที่ทำงานตอนกลางวันครับเวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ครับง่วงหลับตาทีไรก็คอยแต่จะหลับครับ ถ่ายไม่ค่อยจะออกมันอืดท้องครับต้องใช้ยาระบายสามวันต้องกินยาระบายทีหนึ่งครับเพราะถ่ายไม่ออกถ่ายออกมาก็เป็นก้อนก้อนเหมือนขี้กระต่ายก้อนก้อนเ็เป็ด,เป,ด,เ,ปดเป็ดงั้นวันไหนถ้ากินเหล้าหรือกินสุลาเนี่ยวันนั้นอ่ะถ่ายออกมานี่เลือดสดๆเลยครับแดงติดกอหานตอนนั้น ยังไม่ได้ไปหาหมอเลยก็คิดว่าตัวเองเป็นลิซดวงตัวนั้นนะท้องที่ท้องอืดถ่ายเป็นเลือดนะผมก็ซื้อแต่ยาหมอร้านขายยามากินยาแก้อกเสแก้ลิซดวงผมก็ซื้อไม่รู้ต่อตอนปีห้าแปดไปเช็คโรงพยาบาลพอตรวจเช็คที่โรงงานแล้วมันเจอค่าตับมันขึ้นเยอะไงมันเหนื่อยด้วยผมก็ต้องตัดสินใจไปเช็คที่โรงพยาบาลเลย ตวรวจซ้ำอีกทีหนึ่งไปถึงบ้านหมอว่าให้เจาะเลือดตอนนั้นค่าตับขึ้น400โอ้หมอบอกหมอเห็นก็ตกใจโอ้400เลยเนี่ยถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอกหมอก็เลยนัดอันต์ซาวไปเจอนี่เจอนิ้วใน่ถุงน้ำดีไขมันพอกตับโอ้หมาหมดเลยกันนี่เครียดมากเลยครับตอนนั้นเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้บอกใครครับ คิดว่าโอ้จะรอดหรือเปล่าเนาอะลูกก็เรียนหนังสือไม่จบลูกก็ยังเล็กๆอยู่ทำไงวะแล้วก็ภาวนาอยู่ในใจก็ให้ลูกเรียนจบก่อนเถอะก่อยตายคิดจนสว่างครัวบวันนั้นกลับไปจากหาหมอมาบอกบอกว่าเป็นรถถัฐตปเสบสีเล่นเฟซอยู่เล่นเฟไปเลเฟสมาพอดีเจอพี่คนหนึ่ง ก็เป็นโรคปอดระยะสุดท้ายก็เข้าไปถามพี่โพยตินตัวเนี้ยผมเป็นโรคตับกินได้ไหมบอกลองมาดูมาปรึกษาดูพี่เขาก็ชวนเข้าไปผมก็ตัดสินใจไปเลยยังไงยังไงก็ต้องกินเพราลองมาหลายตัวแล้วตัวอื่นก็กินแล้วทรงตัวทรงตัวไม่หายสักที ก็หมดไปหลายบาทแล้วลองมาตัวนี้มังกินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจมันลดลงครับลดลงหมดเลยเจอโพนีตินนี่เหลยครับช่วยให้ร่างกายผมสดชื่นแข็งแรงขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักแค่ห้สิบเก้าตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาหกสิบ็ดหกสิบแปดแล้วเนี่ยกินข้าวได้กินอะไรก็อร่อยครับ ทุกวันนี้ตอคุณโคดีตินมากๆเลยครับ